เด็กถูบ้านพี่น้อง
สบายดี สบายดีพี่น้อง ถูเฮือนก่อน ขี้ฝุ่น
เบิ่งดูพี่น้อง บัดมาฮอดเฮือนตอนแลงๆ ส่ำนี้แหละ เอาโลด คันสินอนติดตามอาการก็จักสิแนวใดเนาะเฮ้ย ของหมอว่ายังบ่ง่าย เพิ่นอันกวดเพิ่นกะ กวดเบิ่งเพิ่นก็ว่า โอ้ย ยังบ่ทันเห็นอิหยังซ้ำ ยังบ่ทันเปิดทันหยังซ้ำ
นอนท่าก็นอน เพิ่นก็ว่าได้
โอ้ เฮาผัด
เฮาผัดบ่อยากนอนท่าแล้ว มาท่าอยู่เฮือน
มาถ่าอยู่เฮือนแล้ว ของว่าช่องคลอดก็ยังบ่ได้เปิด พะว่า ผัดค่ำๆ มาบัดมาเฮือน ผัดคุยไข้คุยไข้โลดนี่นะ จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย ฟังไปนำกันเรื่อยๆ เฮาก็คันแม่นว่าเจ็บกลางคืนก็สิไปกลางคืนนะมื้อนี้นะ คิดว่าหัก คุยคุยอยู่ได้เอ้ย ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่น คันสิถ่าผัดจักแนวใดเนาะ <laughs> มันผัดบ่เป็นตาสิถ่าพี่น้อง เพิ่นกวดเบิ่งเพิ่นก็ยังบ่เห็นหัวเห็นหยังซ้ำเพิ่น
เพิ่นว่าว่าถ่าเด้อ จักเล็กจักน้อย จัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงหรือมื้อหนึ่งเนาะ
เออ คันเพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นว่ายังบ่คล่อง
อย่าเช็ดมันเถิดนะหันนะ มันแฮ่งขี้ฝุ่นใส่เฮือน ถามเพิ่นว่าเป็นตาให้อยู่ให้นอนบ่ เพิ่นก็ตอบบ่ถืกคือกันแล้วเพิ่นว่า เฮาก็คันว่าเพิ่นว่าแนวใดก็บ่เมือเด้อ ก็ว่า เฮาก็สิอยู่เนาะเฮ้ย นี่เพิ่นก็บ่ฮับ ว่าแนวใด ไปกวดว่ายังบ่ทันได้อิหยังอิหยัง แล้วก็ห้องน้ำบ่ทันได้ปัด บ่ต้องเข้าไปถูก็ได้ พอดีเอาขี้ฝุ่นไปอันนั้นแหละ ค่ำมาแล้วก็คุยไข้ คุยไข้แล้วก็มีอาการนะบาดนี้ คันว่าเตือนก็อิหยังวะ มดลูกก็บ่เปิด จักเซ็งจักซังเลย คันแม่นว่า เออ หาก็เปิดซังหนึ่งเส้นหนึ่งก็สิอยู่อยู่พี่น้อง แต่นี่เพิ่นว่ามดลูกก็ฮอดบ่เปิดบ่หยังซ้ำ หาโลดอุกอยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้อยอยากลง ข้อยอยากไปเอ็กโกนำท่านหมอแววอยู่ หากบ่ได้ชวนบ่ล้อมไปเบิ่ง คันบ่นั่นก็ไปใหม่ ອັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາຈັ່ງວ່າ ໄດ້ລູກຜູ້ທີສອງກະເຄີຍໄດ້ລູກຢູ່ ຫາກອາການມັນກະບໍ່ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຈັກຊິວ່າແນວໃດ ເຮົາໂລດ ມີແຕ່ລໍຟັງຕິດຕາມອາການໄປເລື້ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊິເປັນແນວໃດກະ. ອາກາດພັດໜາວໆຊະ ເພິ່ນກໍວ່ານ້ຳກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ ນ້ຳຄ່ຳກໍຍັງມີຫຼາຍຢູ່. ຍັງບໍ່ທັນຮອດມື້ເພິ່ນເກີດບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຈັ່ງວ່າມາເຈັບຄຸຍໄຂ້ຄຸຍໄຂ້ ຄັນເຈັບອີກມື້ອື່ນມື້ແລງນີ້ຄືເກົ່ານີ້ ຫື ຫະ ແລ້ວແມ່ນແນວໃດກະແນວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະ ຄຸຍມາໂລດຄ່ຳໆສ່ຳນີ້ນະ ກາງເວັນນະມິດຈີລີຢູ່ ຈັ່ງວ່າຈັກຊິວ່າແນວໃດ. ຕິດຕາມໄປເດີ ເຮົາຖ່າຍຄລິບແຕ່ຊິເວັນໆແດ່ນີ້ ປະມານ 7-8 ໂມງກາງຄືນ 1 ທຸ່ມ 2 ທຸ່ມ ຊ່ວງ 3 ທຸ່ມກ່ອນຊິນອນ ມັນຊິເປັນແນວໃດຕໍ່. ອາບນ້ຳໄປ ຂ້ອຍແລ້ວແລ້ວໄດ໋ ລູກກໍແລ້ວແຫຼະ. ສືບຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍຄລິບເມື່ອຄືນນີ້ ກະຮູ້ສຶກຢູ່ ຕອນຫົວແລງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນຖ່າຍຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ເດິກມາກະຄືວ່າພໍຢູ່ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ກະຮູ້ສຶກບໍ່ມ່ວນຢູ່ ຫຸ່ມໆເລັກນ້ອຍ ກໍເລີຍວ່າ ເອີ ຢ່າຊະວ່າ ນອນໄປເລີຍ. ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ບຸນລົດແຫ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າແມ່ກໍຮຸບມານອນບ້ານຕາວານນີ້ ແຕ່ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເມືອ ຄິດວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນເຂົ້າເມືອກໍລອບບ່າຍ ພໍ່ນ້ອງໝູມາ ຊິໃຫ້ສອງພໍ່ລູກເພິ່ນເມືອ ເຮົາບໍ່ຢາກເມືອ ບໍ່ຢາກນັ່ງລົດແຫຼະ ບໍ່ຢາກໄປໃສແຫຼະ ຊີຣຽສແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິອອກກໍບໍ່ອອກຈັກເທື່ອ. ໃຫ້ເຂົາຮຸບຫອບກັນເມືອ. ຫິມາລູກ ມັນໜາວນະ ຫິມາ ຫິມາ. ຂໍອະນຸຍາດຜ້າແພຕາກນຳມື້ນີ້ກໍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສ? ໂອ້ ຊິໄປຫຼິ້ນນຳໜອງຄອກໝູຫອຍຕົກນ້ຳ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່. ຫັ້ນເດ ຂຶ້ນມາ ມັນໜາວນະ. ໃຜຊິໄປຄອກໝູ? ບໍ່ມີໃຜໄປຄອກໝູ. ບໍ່ແລ້ວ ນອນສາດນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເສຍບໍ່ນອນເຮັດອີ່ຫຍັງ. ແມ່ບໍ່ໄດ້ລຸກຂຶ້ນລົງ ຂຶ້ນລົງຫຼາຍເທື່ອໃດ໋. ໂອ້ຍ ນອນຜ້າຫົ່ມແມ່ປູໃຫ້ມາ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂດຍຈ້າ.
ສະບາຍດີໄວໆ.
ໂດຍນາ.
ບໍ່ນາ ເບິ່ງດູບາດບໍ່ຢາກສະບາຍດີ. ເບິ່ງດູຂອງຫຼິ້ນວານນີ້ ບຸນນ້ອງຂຽນ ອອກໄປນຳແມ່ລຽບ.
โห มือซะมายาวแท้น่ะ บ่แม่นมือกองก้อยบ่ หึ จอ อีหมดมันคือนานเมือแท้ สวยแหละ หึ โห โห ขากะโห อีหมดคือนานเมือแท้ สวยแล้วยังบ่เมืออยู่
อันนั้นนะวินูเด้อ
บ่ได้
จะด้วยนะดูตาเนื้อนะ
โดย ถ้าจ่อยมาพู้นจั่งเมือ
นะต้องตาเลยโด
โดย
ตู้โตโนมาโอโตไม่โต
บ่
ตู้เลย อี จีได้ได้
ผีกองก้อยบ่น่ะ บ่ โอ้ ผีกองก้อยอีก โอ้ ลมหนาวพี่น้อง ลงมา ต้องมาอยู่ลุ่ม บ่มีไผอยู่ลุ่ม แล้วก็เขาสิเมือเบิด แล้วก็มันสิ แต่เก่าเนาะ กดดันอยู่เทิงพู้น กุบอยู่เทิงพู้น มื้อนี้สิพากันลงมาอยู่ลุ่ม ถ้าทำตาจ่อยมาตอนเที่ยง หนาว หนาวจนตับสิแตก เฮ้ย โอ้ย เตรียมสิเมือบ้านกันเลยพี่น้อง <coughs> ถ้าพ่อมา ถ้าพ่อมา เมือในรถมันเต็มเมือแล้ว ถ้าพ่อมาจั่งเมือ โอ้โห อีเตี้ยกับพ่ออีเตี้ย พ่ออีหมดพ่อ พ่อมาจั่งเมือ พ่อมาจั่งเมือ อย่าไป นี่เด้อีหมด มันเมือแล้วนะ อีหมดนะ มันเมือเสียเงินโลดนะ เฮาบ่เมือเฮาก็บ่เสียเงิน มึงสิไปไสหมด มึงสิไปไส เมือแล้วอย่าออกมาเด้อ ยินบ่ เอาพ่อน่ะบ่ได้เมือบ่นั่นน่ะ เอา อีพ่อก็คล้องกินซี้นอยู่แต่ว่า ให้อีหมดเมือโลดลูก ให้อีหมดเมือโลด เอาก็เดี๋ยวสิเมือกินซี้นนะอีพ่อ บ่เมือ โอ้
ไปต่อคอกเป็ดคอกไก่
บ๊ายบาย
สบายดีป่าลุง สบายดีป่า
สบายดีป่าลุง
เอาซี้นมาให้ป้าปิ้งแหน่เด้อ
โดย
ยินบ่ ซี้นในบ่เขียวมาให้ป้าปิ้งแหน่เด้อ
เมื่อเฮิงก็ได้ดอกเพ่น หมดบ่มีหม่องนอนกูก็ออกมานี่
อึดโอ้ยคันได้เมือแล้วกูบ่เชื่อดอกอย่าเฮ็ดเบิ่งมาสิถ่ายคลิปนี่แม่สิถ่ายคลิปโอ๊ย
เพราะว่าชวนเมื่อบ้านชวนเมื่อกินซีดเขาบ่อยากเมื่อ
ก็เมื่อกี้สิเลยอีพ่อถ่ายอยู่แล้วปานนี้นะ
โอ้ยเราก็ถ่ายอยู่แล้ว
สวยเลยคือยังบ่เห็นสวยยังบ่เห็นแข้งน้องนะสม ส่งมานะเอามันยืนขึ้น
อีโมสิคีใช่จ้ะ อีโมสิคีใช่จ้ะ
ไปไปไปกินชิ้นยังออกมาไป
อิ่มเลยดิ
พอสิเมื่อแต่เช้าผู้อีพ่อแล้วคล้องแล้ว
ไป
กินชิ้นจะออกมาไป
สิลง สิลง
คุ้มเมื่อชวนเมื่อแต่เช้าผู้เดียวนี่
โอเคไปแจ้งเครื่อง
แต่ยังนุ่งกันนั่นแล้ว หมดบ๊ายบาย
บ๊ายบายไหม
บ๊ายบายไหม
แม่เมื่อไหร่ก่อนแม่กับแม่
ลงรถพ้นลงรถ ลงรถพ้นเออลงรถไปนี้
พ่อมาคนเดียวบ่
รถกูเคี้ยวนี่เด้
นี่เออ
<laughs> มันหนาว บ่ต้องอีร้อยบ่ต้องอีร้อยบ่ต้องอีร้อยทำเมื่อความพออีร้อยบ๊ายบายหมด โอ้ยกูขี้ข้านคันกูบ่ขี้ข้านกูไปเอาอีหมดลงมาแล้วไปโจมอีหมดมาให้กูพ้น
เอามือนั่นละบามันเอามานั่นละบามัน
อย่า ห่วยมีเงินซื้อให้มันบ่ให้50,000วันนี่ก็เบิด
เอาเงินแม่มัน
โอ้ย
บ่
จะซื้อ60,000 100 100,000
ถ้าพอมันมาก่อนจะให้พอมันพาเมื่อ
ไปดึงเอา60,000เลยนะตัวนึง
นะ
ซื้อตัว30,000แล้วไปดึงอีก60,000
ดึงลงมาดึง
แม่มึงบ่ได้มาแล้วมึงมีเงินซื้อมึงได้ว่ะ
ได้เลยดึงเอาโว้ย
ถ้าเบิ่งพอมันมานี่พอมันสิพาอยู่บ่กูสิให้พอมันไปต่อคอกเป็ดคอกไก่พู้นแล้วบ่ให้เมื่อแล้ว
เอาบ่อยู่ที่ลอยเมื่อบ้านปะรู้จักแหละ
บ่เมื่อบ่ให้มันเห็นแล้วก็แล้ว อีหมดก็ไปเต้นรถแห่แหละ อู้ยรถแห่ก็น้ำหานาอุอ่างเด้
นี่มา
น้ำนี่เขาก็บรรยากาศอยู่ดอกเต้นมันก็ฮ้อน
มาแล้วคอยแล้วคนน่ะโอ้ยบ่มีคนดอกแซงเงินอย่าว้าวเมื่อคืนนี่ อ้วกบ่ได้เลือคน
โอ้นะ
เสียงถมถมอยู่น้องเขียน
บุญมาแต่เฮิงแล้วบ่มีบุญปังใดก็บ่มีแนวงาน
เตี้ยบ่ต้องเมื่อ
บอกแม่
เป็นสุดมันสุด
แม่บูดมึงเมื่อกินสิ้นถ่ายแล้วปานนี่ ล่าสุดเขาเมื่อบ้านปะ นางก็ให้ มีดมีมีลูกมีดมีดอย่าหาให้ป้าลุงเบิ่งก็บ่งามนะ <laughs> และเมื่อแล้วว่าบ่ฟังความอยู่เลยยังนะจับเอาจับเอาไผสิมีเงินจ่ายตำหลังเฮ้ย โตเลยเว้าอย่าเอาอย่าเอาก็เอา โอ้แพงแพง มีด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  หึ ยังมาซื้อขนม สิได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อยู่กับนางสองคน นางก็ไห้แบบซี้แหละพี่น้อง เออ ตำท้องแม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปะลุง บ๊ายบาย มิด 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 แพงลูกแพง โอ้ย อยู่นะกับแม่นี่แหละ บ่ต้องเมือดอกลูก สิเมือเฮ็ดหยังเด้ เออ แม่บ่ได้ให้ แม่บ่ได้ให้ แม่บ่ได้ให้